สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงประสบการณ์นะครับ ว่าการที่ผมได้ไปทำฟันนะครับ ที่คลินิกนะครับ แห่งหนึ่งในตัวเมืองนะครับ เอ่อ ผมต้องใช้นะครับเงินที่เก็บสะสมมานะครับ ที่เมื่อต้นคลิปนะครับ ที่เป็นวิดีโอนะครับ ที่ผมปีนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปเอาเงินเนี่ยข้างบนที่ผมเก็บไว้นะครับ ทีนี้เนี่ย การรักษาฟันนะครับ คือผมนะครับ ก็ไม่ได้เป็นข้าราชการ ไม่ใช่แบบเป็นรัฐวิสาหกิจที่จะสามารถเบิกได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้เงินของตัวเองนะครับ มาใช้จ่ายในการดูแลรักษานะครับ เมื่อเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ปรารถนานะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าสังขารนะครับ มันก็ต้องเสื่อมลง มันไม่ได้หนุ่มสาวอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ ทีนี้ผมใช้เงินไปจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ แล้วทำไมผมไม่ไปที่โรงพยาบาลของรัฐนะครับ เพื่อที่จะรักษาฟันและก็เหงือกนะครับ เออด้วยเหตุผลนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากไปรอนะครับ ต้องไปแต่เช้าแล้วก็ต้องรอคิวนะครับ แล้วก็ไม่สะดวกนะฮะมันบวกกับสถานการณ์ที่โควิดด้วยนะฮะก็ไม่อยากจะไปแออัดนะครับ ก็เลยต้องตัดสินใจนะครับ ไปที่คลินิก คือตอนแรกเลยเนี่ย คิดว่าเป็นไม่เยอะนะครับ ผมคิดว่าเป็นนิดเดียวนะครับ เออแต่พอไปให้หมอดูแล้วนะครับ ที่ไหนได้นะครับ มันเป็นโรคปริทันนะครับ โรคปริทันนี่ก็คือเหมือนที่ชาวบ้านนะครับ ก็จะเรียกว่าโรครำมะนาดใช่ไหมครับ ไอเหงือกบวมเหงือกอักเสบเนี่ยครับ ถ้าเราไม่รักษานะครับ ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ย ฟันมันก็จะหลุดนะครับ หมายถึงว่ามันจะมีฟันผุนะครับ แต่อย่างผมนะครับ ในเคสของผมนะครับ เอ่อ ต้องใช้ เครื่องมือนะครับ ที่เป็นแบบว่าแบบมันอันเล็กๆแหลมๆนะครับ เข้าไปเกานะครับ ข้างในราก ต้องเข้าไป เขาเรียกว่ารักษามันไม่ถึงขนาดที่จะรักษารากฟันนะครับเพียงแต่ว่าเกา นะครับพวกหินปูนนะครับมันเข้าไปอยู่ข้างในนะครับก็ต้องเกาออกนะครับ ทีนี้พอคุณหมอดูแล้วนะครับ เอ่อ ก็ต้องอุดฟัน ทั้งหมดนะครับเจ็ดซี่นะคอฟันสึกด้วยรวมกับที่ต้องอุดด้วยนะก็ทั้งหมดเจ็ดซี่นะครับ แล้วก็ เอไม่ใช่สิครับทั้งหมด แปดซี่นะ ที่ต้องอุดเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมไปคลินิกมานะ อุดฟันกรามนะ คลินิกแรกนะครับ ใช้ที่เป็นสีแบบสีเหมือนตะกั่วนะเขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะ เอากั้มอะไรสักอย่างนึงเลยครับมันเป็นสีตะกั่วนะเป็นสีเงินเงินนะครับพออุดเข้าไปนะครับ แล้วก็พอมาคลินิกที่สองนะครับ คุณหมอดู ก็ต้องรักษานะครับทั้งหมด ผมต้องไปถึงห้าครั้งนะครับเพราะว่ารักษาทีละครึ่งปากนะครับ ครั้งแรกนี่ตรงนี้ก่อนนะครับ ครึ่งบนก่อนแล้วครั้งที่สองก็ตรงนี้ก็ไล่มาเรื่อยๆจนครบสี่ สี่ถึงห้าครั้งนะครับ ถามว่าเจ็บไหม ต้องใช้ยาชานะครับในการที่จะเการากฟันนะฮะ เกาลงไปก็มันก็ ใช้ยาขนาดใช้ยาชานะครับมันยังมีอาการ เสียวแล้วก็เจ็บเลยนะครับ แล้วก็เป็นเหงือกล้นด้วยนะครับ โหหลายอย่างเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยพอ รักษาไปครั้งแรกนะครับ ครึ่งครึ่งปากแรกนะครับก็จะเว้นไปสักประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะฮะ ค่อยกลับไปทำครั้งที่สองนะครับ ก็ทำมาก็ พอหมดฤทธิ์ยาชามันก็จะมีเจ็บนะแล้วก็จะมีเลือดออกนะฮะ ตอนแรกนะความรู้สึกกลัวมากนะที่ไปทำครั้งแรกเนี่ย กลัวว่ามันจะเจ็บแต่พอจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเจ็บมากนะครับมันก็พอทนได้นะ มัน ไม่ได้ถึงว่าเจ็บแบบทนไม่ได้นะครับ มันก็จะแบบเสียวฟันร่วงนะครั้งที่สองนะฮะก็ต้องใช้ยาชาเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะ ขูดออกมานะครับ ใช้เวลาครั้งหนึ่งก็ประมาณสักยี่สิบนาทีนะ ทำนะครับ พอเการากฟันเสร็จครบทั้งสี่ครั้งแล้วนะครับ ครั้งที่สี่เนี่ยผมจำได้ว่าตรงข้างล่างตรงนี้ เลือดไหลออกไม่หยุดเลยนะครับ ยิ่งทำยังไงก็ไม่หยุด ก็ ต้องใช้น้ำแข็งช่วยนะแล้วก็ ไม่ต้องไปโดนมันแล้วก็ปล่อยมันมันก็หายเองนะครับ ก็เลือดกบปากเลยนะครับพอเการากฟันเสร็จแล้วเนี่ยครับก็ต้องใช้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะครับผม ต้องขอโทษด้วยนะผมเรียง เรียงลำดับที่จะคิดก็คือผมไม่ได้มีสคริปต์นะฮะโอเคผมนึกออกแล้วก็ เกลารากฟันเสร็จใช่ไหมครับ ทีนี้ก็อุดนะฮะ อุดฟันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าขูดหินปูนก่อนหรือว่าอุดก่อนแต่น่าจะอุดอุดครบก่อนนะ อุดจนครบเลยนะแต่ไม่ได้อุดทีเดียวเจ็ดซี่นะฮะก็ต้องแบ่ง แบ่งไปอุดอีกนะฮะ แบ่งไปอุดอีกเป็นสองครั้งนะครับ จิ้งจกทักนะครับ <laughs> อีกตัวเนี้ย มันชอบ มันชอบร้องอ่ะแล้วเสียงมันก้องนะตอนที่ผมจะหลับแล้วมันก็ร้อง นี่ผมรำคาญมันมากเลยนะแต่ผมยังหาตัวมันไม่เจอเลย โอเคทีนี้ อุดฟันเสร็จนะครับก็ถึงจะมาขูดหินปูนนะฮะหินปูนมันเยอะมากนะคือหินปูนมันเยอะเนี่ย ผมใช้เวลาเป็น สิบเกือบสิบปีนะที่ไม่ได้ไปหาหมอฟันนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ ไอสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวผมเนี่ย ผมถึง ไม่ดูแลมันทั้งที่ว่าต้องใช้มันนะ ผมว่าฟันนะครับมันเป็น อวัยวะที่ แข็งแรงมากเลยนะครับมันแข็งแรงพอๆกับกระดูกเนี่ยดีไม่ดีผมว่ามันแข็งแรงกว่าด้วยซ้ำนะ ผมก็ยัง แต่ผมยังโชคดีนะครับว่า ตั้งแต่ ตอนเป็นเด็กเนี่ยนะ จนมาถึง อายุสี่สิบกว่าเนี่ย เออผมแค่อุดฟันแค่แปดซี่เองนะ แล้วก็ เป็นแค่ปริทันนะ ฟันแท้ผมยังอยู่ครบนะครับ มีที่มัน ใหญ่สุดก็จะเป็นฟันกรามนะด้านล่างเนี่ย คือตอนตอนเมื่อก่อนสิบปีนะผมก็เคยอุดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ามันหลุดไปแล้วผมก็ปล่อยไว้ปีสองปีนะมันก็เลยพอมันหลุดแล้วเราไม่ไปทำทีเดียวมันก็มีรูใหญ่ขึ้นจริงๆมันไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ เวลาเราไปทำนะครับเขาจะต้องหมอเนี่ยจะต้องก่อมันก็เลยใหญ่ขึ้นนะแล้วก็อุดเออแล้วก็ อุดเสร็จนะครับไอตัวที่สีเงินเงินที่เป็นตะกั่วนะครับ ผมว่ามันแข็งแรงและทนกว่านะแต่ไอสีที่มันเหมือนฟันนะครับมันสวยก็จริงนะแต่ผมว่า มันสู้ไอตัวที่เป็นเอามากั้มไม่ได้นะไอตัวที่เป็นตะกั่ว ไอสีเหมือนฟันเนี่ย ไอศัพท์เทคนิค ทางการแพทย์เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ผมว่ามันทนกว่านะครับไอตัวตะกั่วนะฮะ เนี่ยขนาดเป็นตรงฟันกรามนี่นะเวลาเคี้ยวเนี่ยมันยังเคี้ยวได้ดีกว่านะ ข้างนี้นะที่เป็นสีเหมือนฟันนะ แล้วก็ แพงกว่าด้วยนะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็ใช้เงินไปประมาณ หมื่นหกพัน นะครับ เลือกคลินิกที่มันแบบว่าดูมีทันสมัยหน่อยนะครับแล้วก็ต้องไปขูดหินปูนทุกๆหกเดือนนะฮะอันนี้ก็ได้ใกล้เวลาแล้ว นะครับแล้วก็ต้องมาขูด อันไม่ใช่ขูดต้องใช้ไหมขัดฟันต้องใช้แปรงซอกฟันนะครับ ก็ต้องเสียเงินอีก นะครับเพิ่มอีก ก็ต้องมานั่งต้องขัดฟันทุกวันนะหลังอาหาร แล้วก็เหงือก เหงือกมันล่นแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กินน้ำเย็นไม่ได้นะ ของร้อนๆนี่ก็ลำบากครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตนะพอรักษามาแล้วเนี่ย มันก็ ดีขึ้นนะเลือดออกตามไรฟันเนี่ยก็หายไปแล้วก็กลิ่นปากก็ไม่มีนะครับ แต่ว่า มันสิ่งที่เออผมก็ยังคิดว่า ทำไมก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมถึงไม่ดูแลมันนะ ดูแลมันไม่ดีทั้งๆที่มันอยู่ใกล้ตัวที่สุดนะครับ กลับไม่ดูแลนะครับเพราะฉะนั้นฟันและเหงือกนะผมก็คิดว่ามันเป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับ ต้องดูแลรักษาแต่เนิ่นๆนะเพราะว่าค่ารัก ค่ารักษาเนี่ยมันแพงแล้วที่สำคัญเนี่ย มันก็ไม่เหมือนฟันแท้นะครับ เพราะว่าพอซ่อมไปแล้วเนี่ยมัน มันไม่สามารถที่จะกลับมามันไม่เหมือนเดิมนะครับบางทีจะเคี้ยวอะไรเนี่ยต้องระวังนะแล้วก็เคี้ยวอะไรที่มันเหนียวๆแข็งๆเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ ต้องกินอะไรที่มันนิ่มๆนะเพื่อที่จะเออถนอม นะถ้าเราเคี้ยวอะไรแข็งๆเนี่ยไปโดนก็ไอ้ที่อุดมามันก็จะจะหลุด ก็ต้องไปอุดใหม่ก็ต้องกอฟัน แท้เพิ่มเข้าไปอีกแล้วก็เสียเงินเพิ่มอีก นะครับ เออก็ ฝากไว้นะครับมาแชร์ สิ่งที่มันอาจจะ ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ บ้างนะครับไม่มากก็น้อยแล้วก็พูดก็ ผิดผิดถูกถูกก็ต้องขออภัยนะรอเรือรอลิงคำควบกล้ำอาจจะไม่ชัดเจนก็กำลังฝึกอยู่นะครับก็ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขการมีชีวิต คลิปหน้านะครับ ก็ผมจะมาพูดถึงเรื่อง โรคสะเก็ดเงินนะครับ ที่ผมเป็นอยู่ แต่ตอนนี้ผมหายไปประมาณสักแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละเดี๋ยว คลิปหน้าค่อยทำเนาะ เพราะว่าจะได้มีคอนเทนต์อะไรมาทำนะไม่รู้จะทำ คอนเทนต์อะไรนะครับเพราะว่ามัน ก็มีแต่คนทำเยอะแยะไปหมด มันก็คงจะซ้ำๆกันก็เอาเป็นว่าก็ทำในแบบที่ตัวเอง เป็นจากประสบการณ์มาก็แล้วกันนะครับ คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับเกี่ยวกับ การที่ผมเป็นโรคสะเก็ดเงินนะครับแล้วก็ อีกโรคหนึ่ง นะ ก็เดี๋ยวมีหลายโรคเลยนะครับผมมีไมเกรนนะครับ โรคสะเก็ดเงินโรคสะเก็ดเงินนี่หนักสุดนะแล้วก็โรคกระเพาะนะฮะ พอหลังๆมานี่นะ ตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้จักวิธี การกิน กินอาหารนะ ต้องกินให้มันเป็นยาด้วยนะ แล้วก็ผมหายจากโรคกระเพาะด้วยอะไรหายจากไมเกรนนะฮะ แล้วก็โรคสะเก็ดเงินคือไอ้สองโรคเนี่ยโรคสะเก็ดเงินเนี่ย กับไมเกรนเนี่ย ไม่หายขาดนะครับ แต่ไมเกรนเนี่ยมันทุเลาและดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ มัน หายจากสาเหตุอะไรแล้วก็ ผมจะมาบอกในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็เออ อาจจะคุยเรื่องสัพเพเหระนะครับเรื่องการออมเงินเรื่อง ใช้ชีวิตบั้นปลายยังไงให้มีความสุขแล้วก็ ต้องมีเงินเท่าไหร่นะครับถึงจะ เกษียณตัวเองได้ทำงานให้น้อยลงได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับคลิป ต่อไปก็จะ มาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับ อ๋อผมลืมไป อีกโรคหนึ่งก็คือ นี่ฮะ หูนะฮะที่เราใช้ cotton bud เนี่ยครับ ล่าสุดนะฮะ ผมก็เพิ่งเพิ่งเสียเงินไป สองพันห้าร้อย นะฮะรวมค่าน้ำมันด้วยก็เป็นต้องขับรถเข้าไปในเมือง สามพัน นะหูสองข้างเนี่ยนะครับ นะฮะขี้หูนะฮะอุดตัน แต่ก็ สารพัดโรคนะครับที่ทุกคนผมว่าต้องเจอนะแก่ตัวไปเนี่ยเพราะว่า ระบบภูมิคุ้มกันหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพลง มันก็ไม่ได้แบบฟิตแข็งแรงแต่ก็พยายามดูตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีนะ ให้มีวิธีคิดที่มันเอ่อ ที่มันดีขึ้น จากสมัยก่อนนะเมื่อตอน เติบโตเป็นวัยรุ่นมาเนี่ยมันไม่มีใครสอนนะบางทีพ่อแม่เขาต้องทำงานก็ไม่ได้สอนเรา นะครับเราก็ต้องมาเรียนรู้นะฮะพยายามจะพูดรอเรือนะฮะให้มันชัดโอเคครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้า เจอกันนะครับผม ยังไงก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบ ไม่ประมาทนะครับดูแลรักษาตัวเองนะฮะถ้าเราเป็น อะไรไปเนี่ยครับมันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะฮะครอบครอบครัวแล้วก็ ต้องเสียเงินเสียเวลามานั่งดูแลตัวเองแล้วก็ที่สำคัญนะครับจะต้องเอาเงินที่เก็บไว้เนี่ยนะครับ มา มารักษาตัวเองเนี่ยบางทีเราทำไป หักโหมงานไปเนี่ยมากนะจนลืมที่จะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองแล้วสุดท้ายเนี่ยเราต้องเอาเงิน ตรงนั้นเนี่ยที่ที่อุตส่าห์เก็บหอม รอมริบเอาไว้นะครับ แล้วต้องมารักษาตัวเองเนี่ยมันโหมันเป็นอะไรที่แบบเจ็บปวดนะครับโอเคครับเนี่ยจะไปหลายรอบนะครับโอเคครั้งนี้ต้องไปก่อนนะครับผม ม้าที่ยังว่าแน่นะครับ ก็ยังต้องแพ้ลานะครับ เพราะว่า ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ